ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนลำปางเทคโนโลยีหรือแรมเทค อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับในการติดตั้งจานรับสัญญาณดาวเทียมโดยใช้กระทะและฝาหม้อมีดังนี้ 1. สว่านเจาะสำหรับเจาะรู 2. ที่วัดระดับน้ำ 3. คีมตัดสายไฟ 4. มีดปลอกสายไฟ 5. คีมปากจิ้งจก 6. คีมตัด 7. กรรไกร 8. แองเกิลหรือตัววัดมุม 9. ประแจขนาดต่างๆ 10. ไขควงแบนและแฉก 11. ที่วัดสายและวัดความยาวของตัวหน้าจาน 12. กระทะ <coughs> หรือฝาหม้อที่ใช้สำหรับการทำจานรับสัญญาณดาวเทียมโดยใช้ฝาหม้อหรือกระทะ 13. เหล็กรูที่ใช้สำหรับการประกอบตัวหัวจาน 13. สายรัด F-Type เพื่อรัดให้เกิดความเหมาะสม 14. หัว LNB ทั้งระบบที่ใช้ซิงเกิลและ Universal 15 F-Type สำหรับเข้าหัวสาย 16 น็อตขนาดต่างๆ 17 สาย RG6 ที่สำหรับต่อสายนำสัญญาณ 17 เข็มทิศสำหรับวัดหามุมต่างๆของหน้าจานดาวเทียม 18 ตัวรับสัญญาณเป็นชุดประกอบสำเร็จรูปประกอบด้วยทีวี เครื่องรับสัญญาณดาวเทียมทั้งระบบ KU band ดาวเทียมต่างๆ เช่นไทยคม KU NSS 6 เป็นต้น และสุดท้าย ตัวจานที่ประกอบสำเร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับรับสัญญาณดาวเทียมในระบบ KU band ซึ่งจะรับได้ใช้กับดาวเทียมไทยคม KU band และ NSS 6
วางลุงนี่ตัว นี่มันกันแน่นแล้วก็
นั่นก่อนละ นั่นก่อนมาละ
ไปน็อตเอาไหนมา
เนี่ย เขายาวเขาสั้นอะ
อย่างเงี้ย นี่ เออว่ะ
เออใส่เพ่ลง
ลงแม่แม่ง คนนักกับยังเขาเหรอ
น่าจะอันที่สอง
ถอดได้แต่ทอดไม่ได้
โย่
เจ๋มากเลย
อยู่ข้างหน้าวางน่ะ
มีตู้เย็น ตู้เย็น ตู้เย็น เฮ้ย ตู้เย็นจริงๆ
เอาจริงใช่ไหมนะ
มันแต่งเลขใหม่เลย
นี่แล้วนอนไงอ่ะนี่นอนอยู่เนี่ยนอนเมีย
ตั้งเลยครับเดี๋ยว
ถ้าได้ก็
มันเริ่มขึ้นมาให้ด้วยอ๋อนั่น
ให้คน
สายมันดีจ้ะ
เลย
ให้ปรับคนละ 5 นาทีแล้วกัน 5 นาทีดู
สายมันดีอะจ๊ะ
โด
5 นาที 5 นาที
โอ้ยกินอย่างก็ต้องงง นะสั่ง เนี่ยใจกันใจกับเอากัน เฮ้ย เขียนนี้ให้ขึ้น เบียร์ เขียนแล้วเขียนแล้ว
สามไปแล้ววะ
น้องไม่ติดกับตัวเองเหรอ
จ้าเห็นไงเนี่ยมัว
ครับจัด
60
อาจารย์เดิมติดของอาจารย์ใจหันว่า
ก็ลองดูก็ได้ 30 ก็ได้
อันนั้นมีของเสริมไหม
หมอสองคำผมกันสองคำมาอยู่วะ
ไปปรับปรุงมาใหม่ไม่ผ่านมา
โอ้ถ้าเปิดเด็กก็ลอยมาแล้ว
เกินแหละ
อาจารย์ครับ
รอที่ได้นะ
ปรับตัวไหนครับอาจารย์
เฮ้เฮ้เฮ้ถ้าเต็มร้อยนี่พอได้ไหม จะไปนะเต็มร้อยวะดีกว่า
ยอดยอดยอด คืนตะกี้คือจะนี้ ตัวทรงเราอยากทำงาน
น้อยเดียวได้อาจารย์
เฮ้ยลงมาแล้วเหรอแอนแล้วเหรอตัวใครเป็น
มันต้องแถบสีขึ้นอย่างเงี้ย ต้องไปปรับเนี่ยหน้าเมื่อกี้ เพราะว่าคือจับเนี่ยมันจะ คล้ายๆว่ามันจะปังไง เมื่อกี้มันขึ้นประมาณ20กว่า แต่อาจารย์น่าจะที่รับได้
对แล้วนี่อย่าง
โอเคครับ ไม่ไปแก้ไข โอเค เอาละ ลองเลยกินเลย record นี่คือความแรงของสัญญาณเครื่องรับสัญญาณ DTV ในระบบ KU band โดยใช้ ฝาหม้อหุงข้าว เป็น อุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียมในระบบ KU band
จะขึ้นได้ใช่ไหมคะอย่างหนูไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ถ้าเกิดกินมันมากๆก็สามารถเป็นความดันโลหิตสูงได้อ๋อ คือมันกลายเป็นเรื่องที่มันไม่ไกลตัวเราแล้วนะ
คือสาเหตุของ ความดันโลหิตสูงเนี่ยนะครับถ้าเกิดแบ่งเป็น2อย่างคืออันที่หนึ่งคือปัจจัยที่แก้ไขไม่ได้กับปัจจัยหนึ่งคือแก้ไขได้ไอ้แก้ไขไม่ได้เนี่ยสาเหตุก็อย่างเช่นพันธุกรรม คนที่มีพ่อแม่บิดามารดาหรือปู่ย่าตายายที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยแนวโน้มที่เขาจะเป็นความดันโลหิตสูง ไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็นนะครับแต่ว่า
あれこれ深く考えるのはミステリー。ほら運命の人はそこにいる。ずっと君を見ていた。
เบอร์รี่พาสเจอไรส์ใหม่ดูดด่วน
ไม่น่าเชื่อว่ารอยไทยจะมีวิ
ที่น้ำเหนือมวลใหญ่ระลอกแรกนั้นลงมาถึงพื้นที่ราบลุ่มภาคกลางค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมา
ผัดเสน่ห์ของบ้านไทยโบราณ พร้อมบริ
This is also the kingdom of one of the world.
ผักเมี่ยงพะเยาปลอดภัยแต๊ๆเจ้า
เขาว่าพี่มาร์ทหล่อมาก <laughs> แล้วไงล่ะ ตอนผมขาดหลุดร่วง
แล้วคิมอ่ะ เนี่ย ผมขาดหลุดร่วงอย่างเงี้ยทำไงดีอ่ะ
แล้วพี่มาร์ทล่ะ สงสัยเป็นเพราะรังแคเนี่ย
ผมขาดหลุดร่วงอาจเป็นเพราะรังแค For him และ for her จาก Head and Shoulders Anti Hair Fall ช่วยขจัดรังแค และช่วยลดผมขาดหลุดร่วงได้ถึง 95%
เห็นไหมพี่บอกให้ใช้แล้วไง
คิมบอกต่างหาก
พี่บอก
คิมบอก
Head and Shoulders
บอก
คุณกำลังชมสำรวจโลกจาก Next Step